สายลั่นประจำทีมงาน เสียบอยเอางี้ไหม ลั่นๆแบบนี้ <laughs> โอ้ขับยากตามหมู่บ้าน ขับตามหมู่บ้านยาก มาเอาหัวไปกลับด้านล่างเลยครับ เจ็ด อี สวัสดีช่วงบ่ายครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วน ยังอยู่กับตอเพิ่มทรัพย์ครับ ขึ้นบ่อมันมัน ลั่นลั่น จริงๆบ่อมันไม่ได้ชันเท่าไหร่หรอกแต่ว่ามันหนืดช่วงขึ้นเฉยๆ
ใส่เยอะด้วยแล้ว
โอ้เจอดินนี้ก็ หนักเอาเรื่องแล้วครับ
ถ้าได้ข่าวว่าคันนี้แรงเว้ย
รถเสเมีย แป๊บเดียวก็หมดแล้วนี่ถ้าล้วงขนาดนี้
เอาหัวลงไปเลย
เออ
ฮะ เย้เอาก่อนเลย
มาเสียบอย ใส่ยากอยู่ดินนี้ ดู ใส่ได้ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก คิวรวมครับ นั่น ใส่ไม่กี่บุงกีก็เต็มแล้วดินแบบนี้ เอ้สบายสบายครับดู ใส่งานเที่ยวแล้วนี่ มา แปดสี่ ต้องเปลี่ยนสายพานแล้วเนี่ย ดินติดกระบะนิดหน่อยนะไม่ค่อยติดเยอะเท่าไหร่ จานเรอบอกจะเล่นงานคันนี้แหละจานเรอได้กล่าวไว้ครับ นะ หาขี้ตมจะเล่นงานแล้วครับ นั่นไงนั่นไง ขยันล้างรถดีนักต้องเล่นงานกับขี้ตม ลงไปแล้วครับ เจ็ด อี ทีเด็ดเสียมเมครับโอ้สายควันครับคันนี้ ควันโหดจัด ไม่ต้องเหยียบหรอกขึ้นแบบเนิบๆก็พอแล้ว ถ้าเปิดอีกสักเกลียวหนึ่งน่าจะแบบ แรงอยู่นะ อันนี้ปั๊มเดิมครับ นั่นนั่นนั่น โอ้ยเจ้าซามูไรคอย กินดินอีกแล้ว เมื่อวานก็ได้สิบเจ็ดเที่ยว วิ่งอยู่นี่ได้ถึงยี่สิบยังเนี่ย ฮะนนท์ วิ่งอยู่นี่ถึงยี่สิบเที่ยวไหม
เมื่อวานจะบอยเท่าไหร่
สิบเจ็ด
เจ็ด
อืม
เอาวะ
สิบเจ็ดเที่ยว
ได้เท่ากันเลยเมื่อวานนนท์ก็ได้สิบเจ็ด
อ๋อ ไม่ถึงยี่ เย้คันเมื่อกี้ก็ใส่น้อยแท้คันนี้ก็ใส่เยอะแท้ เลย
โอ้
มันไม่พ้นหรือไงมันพ้นแล้ว เบาเบาเบา โอ้ โอ้เหยียบโซ่ตายเลยว่ะ เอาเราชมพลัง E ดูสิ ต้องไปลองขับดูแล้วว่ามันจะต้องเหยียบขนาดไหน อันนี้ก็เหยียบเหมือนกันแหละ ควันท่วมเหมือนกันเนี่ย ไปพี่รัก เจ้าแองกี้เบิร์ด ขาเดียวประมาณสามโลได้ไหมนนท์ ถึงไหม ไม่ถึงหรอ สองโล
กิโลสองกิโล ใกล้ๆเอง
สองโลประมาณสองโลครับ อันนี้ใส่งานเที่ยวครับ พี่ร็อกย้ายเขานะพี่ร็อก เออ พี่ร็อกนี่ถอยแบบเฉียงเฉียงครับ ใส่ง่ายอยู่แบบนี้ รถเสียเต้พังไปคันหนึ่งครับ น่าจะสายดำขาด สายยกดำ ไป อู้ จัดดักให้พี่ร็อกเลยครับจาระ อืม รถแรงต้องจัดหนักๆ ร้อยเก้าห้านี่เครื่องเล็กกับเพื่อนนะนี่ อืมเตือบาบกีเนาะ ไป โอ้ สบายสบายครับ เอา พี่นนท์รถดับซิ่ง มีควันขาวนั่น เหมือนควันสะสมหรือเปล่า ยังไงหรือเปล่า หรือว่าน้ำมันสะสมยังไง เผาไหม้ไม่หมด ต้องจูนใหม่หรือเปล่าลดน้ำมัน ใช่ไหม โอ้มาหาปลาไหลด้วยนั่น <laughs> ลื่นลื่นลื่น ถ้าได้สระลึกประมาณสัก ห้าหกเมตรนี่ ถือว่าเอาน้ำอยู่นะ ถ้าประมาณสามเมตรนี่ น้ำไม่ค่อยอยู่ครับ หน้าร้อนระเหยหมดเลย ต้องเอาจริงนะ ต้องประมาณสักสิบเมตรครับ อยู่เลย สมัยผมขุดให้โรงน้ำแข็งนะครับโอ้ ที่ตะกูนะครับประมาณ เกือบยี่สิบเมตรอะ ลึกมากครับ ทำน้ำแข็ง ใช้น้ำได้ตลอดครับ ดินแบบนี้ใส่ไม่ค่อยสวยครับ โอ้ แหมหอนดี มาแล้วครับเซแจ็คครับ สายคลีน มีปลาไหลแน่นอนครับ แสดงว่า ตอนเปิดบ่อดินครั้งแรกนี่น่าจะได้ไปหลายตัวเลย คันนี้จัดหนักๆหน่อย รถที่มีโบอ่ะจัดหนักๆเลย เอาให้หมอบ เสร็จงานนี้ไปทางไหนดีเนาะ งานคิวเสียตินก็ฝนถล่มทุกวันครับ ฝนมันไม่ได้ตก นานหรอกตกแป๊บเดียวแล้วก็ไป ไหวไหม โอ้ ยังจะลงมาดูบุหรี่ <laughs> พ้นอยู่ เอากันชนเขี่ยออกเลย เอากันชนเอากันชนเขี่ยออกเลย ประหยัดอยู่ครับ โกเบ นะครับ แปดลิตรเก้าลิตรต่อชั่วโมงครับผม ตอนนี้โกเบก็จะออก นะครับ ไม่ใช่จะออกหรอกเปิดตัวแล้วมั้ง เอส เค หนึ่งสามศูนย์นะครับรุ่นสิบ ไม่ใช่รุ่นสิบเอ็ดนะครับหนึ่งสามศูนย์รุ่นสิบ เป็นเครื่องตัวเดียวกันกับเอ่อ Mark แปดนะครับหนึ่งร้อยสี่ Mark แปดนะครับมิตซู เก้าสิบสี่แรงม้า อู้ ออกตัวทีไรดังปึ้งเลยครับ ถอยนิดนึงถอยนิดนึง อู้ คันนี้ออกตัวแบบเสียวมากเลยอะ พ้นแล้วพ้นแล้ว ถอยเหยียบก่อน ถอยเหยียบเลย โอ้นานไงบอกให้ถอยเหยียบก่อนไอ้ก้อนดินเมื่อกี้ถอยเหยียบเลย ถอยเหยียบเลย เออ ถอยเหยียบเลย นั่นละเออ แจ๋ว โอ้ต้องส่งหน่อยครับ ไม่งั้นขึ้นไม่รอดนะ ทำเล่นไม่ได้นะครับ โอ้มิสเตอร์แซงมาพอดีเลยครับ โดนไหมเนี่ยก้อนดินน่ะ โดนด้วยนั่นน่ะ โอ้ดินมีแต่ปุ๋ยเลยครับ ดินข้างบนนี่ประมาณสัก ร้อยปีแล้วครับ <laughs> ร้อยกว่าปีได้นะ ดำปีแบบนี้ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ครับที่ติดตามรับชม นะครับช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับ คอมเมนต์ก็ คอมเมนต์ ไม่หยาบคายนะครับพี่น้อง ใครคอมเมนต์ไม่ดีก็ผมลบทิ้งครับ ไม่โต้ตอบนะครับ ไม่ตอบโต้ เข้ามาชมก็ขอบคุณครับ ดูเพื่อความบันเทิงครับ ไม่มีดราม่าเนาะ มาแซง เอ้ย อ้าวแซงเออ เออ ไปได้เสย แม่สุดจัดครับ เมื่อกี้มันลื่นไอ้นั่นน่ะก้อนดินนั่นน่ะมันลื่นมันเลยแปรดนะครับ เอาเสียบ สบายสบายครับคันนี้ แรงจัดแรงจริง โอ้โห นี่เห็นไหม คันนี้ขึ้นสบายสบายครับ โอ้ เฟืองดีครับคันนี้ อ่าเริ่มอยู่ไม่สุขแล้วครับ นี่ไปวุ่นอะไรอะไรกับกอไผ่นั่นนะฮะ อืม โอ้กันตูดลายครับ <laughs> เอาเดี๋ยวปิดท้ายกับ แปด อี บ้าพลังครับ น้องเปียโน โรยตะลุมมาเลยครับน้องเปียโน ไป โอ้ได้กองเลดมาครับเนี่ย โอ้เรียงกระจกมาเต็มเลยครับ ประมาณนี้ก็รอดีนะ ไป อันนี้แนวแบบ กระจกนาซา หมวก กานิมะนะครับ มิชลิน ไม่ได้วือหวาอะไรนะครับก็เรียบๆนะครับวันนี้ รอดูซิจะขึ้นแบบไหน จัดหนักๆหน่อย พวกสองสี่ศูนย์น่ะ สองสี่ศูนย์ แต่เฟืองเร็วก็ขึ้นบ่อยยากครับ ต้องกด มา เลย ไม่ต้องเหยียบ เบาๆ อืมไปได้อยู่ อืมได้อยู่ได้อยู่ เอาเดี๋ยวปิดท้ายครับเจ้านมเย็นกันหน่อยดิ ไม่ต้องเหยียบแรงนะ โอ้วันนี้ต้องซื้อสายพานมาเปลี่ยนแล้ว แต่ขึ้นเนิบๆไม่ไหวหรอกดูลักษณะถ้าดินแบบเนี้ยเนี่ย ต้องเหยียบหน่อยครับเนี่ย ฮะ ไม่รู้ว่าคันเมื่อกี้แหละ โอ้ โอ้ ไม่ไหว ดูใส่เยอะกับเพื่อนครับ <laughs> ยับมันเตะเลย ไอ้ขึ้นผิดลายแล้วมันขึ้นฝั่งนี้ โอ้ถอยตัวชงายแล้ว เอาบ๊ายบายครับคลิปนี้สวัสดีครับ